ช่วงเคล็ดลับใจดี ความยืดหยุ่นหนึ่งในหลักของการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล คือการออกแบบที่สามารถรองรับการใช้สอยของผู้ใช้งานที่หลากหลาย เคล็ดลับใจดีมีนวัตกรรมของตู้เสื้อผ้าที่ใช้หลักความยืดหยุ่นในการออกแบบที่ใส่ใจคนทั้งมวล การเลือกใช้ประตูบานเลื่อน ช่วยผ่อนแรงให้กับผู้ใช้และไม่ขัดขวางทางเข้าของผู้ที่ใช้รถเข็น ราวแขวนเสื้อ ที่สามารถโยกลงมาในระดับที่ผู้ใช้รถเข็นสามารถใช้สอยได้สะดวก หรือในบางตู้มีการออกแบบให้มีราวแขวนเสื้อสองระดับ ซึ่งสะดวกกับคนชราที่จะมีปัญหาในการเอื้อมหยิบของในที่สูง ง่ายสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็น และก็สบายสำหรับเด็กๆที่อยากจะหัดหยิบหรือแขวนเสื้อผ้าด้วยตัวเอง